ต่อไปนี้เราจะสาธิตนะฮะ การที่ว่าจะ ลูกเทพ เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง เขาหลับอยู่เราจะทำยังไงนะฮะ ตอนนี้เตียงเขาอยู่อย่างนี้นะฮะ โอเค โอเค บทที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมันดิ้น นี่เลยฮะเสื้อเรา ทำไงฮะ โอเคแล้วนะ อันนี้เอาเป็นตัวอย่างกันนะน้องๆ ที่ให้นะ แล้วก็อย่าแบบอย่าเยอะอะไรแบบว่าหมัดมวยควยศอกอะไรเงี้ยที่ไม่ชอบอ่ะ ก็ไปคุยกับแอลแล้วกันอย่างนั้นอ่ะ ถ้ามันเยอะมากก็ เออมีอื่น โอเคนะคุยกับพี่ได้โอเค จบการ